สวยค่ะ
หมู่บ้านลูกกวาดเนาะหมู่บ้านลูกกวาดนะคะ จ้า ไปไปหมู่บ้านลูกกวาดจ้า
บ้านลูกกาดค่ะ
ค่ะไปเลยค่ะ หมู่บ้านลูกกวาด
ที่หันอยู่นั้นเลยเจ้า คือหมู่บ้านลูกกวาด บางครั้งเพื่อนจะฮ้องว่าหมู่บ้านสีพาสเทล แต่ชื่อแท้ๆของเพื่อนก็คือ หมู่บ้านวัฒนธรรมกำชอนเจ้า หมู่บ้านนี้แต่ก่อนนี้เป็นสลัมเจ้า แต่ว่าบัดเดี๋ยวนี้เป็นหมู่บ้านที่สวยงามและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองปูซาน ถ้าไผไม่ได้มาหมู่บ้านกำชอนนี่นะ เปิ้นถือว่ามาบ่ถึงปูซานแหมละเจ้า
ถามหน่อยทำทำไมทำไมเป็นสีลูกกวาดเพราะอะไรคะ
คะ อะไรนะ
หมู่บ้านนี้ทำไมเป็นหมู่บ้านสีลูกกวาดเพราะอะไร
คือแต่ก่อนนะคะมันเป็นสลัม
นะคะ
ใช่แต่ก่อนเป็นสลัมไม่ได้น่าดูเลยค่ะ แต่ว่ารัฐบาลเกาหลีเขาก็เหมือนอยากจะปรับปรุงภูมิทัศน์โดยการแบบว่า รวบรวมชาวบ้านมาทาสีบ้านให้มันกลายเป็นหมู่บ้านสีสวยๆปรับปรุงให้มันดูสวยๆอะค่ะ แล้วต่างคนต่างสีอยากอยากจะทาสีนู้นสีนี้มันก็เลยกลายเป็นสีลูกกวาด
จากสลัม
ใช
เป็นหมู่บ้านลูกก่วาด สวยขอบคุณค่ะ
จากสลัมหรือชุมชนแออัด กลายเป็นแลนด์มาร์คแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่น่าดูน่าชม หมู่บ้านกำชอนแห่งนี้ถูกค้นพบเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซึ่งก็ตรงกับพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนั่นแหละเจ้า เหมือนที่คุณไกด์เขาบอกไว้เนี่ยเจ้าว่า หมู่บ้านเนี้ยอดีตเคยเป็นสลัม หรือที่ฮ้องว่าชุมชนแออัดนั่นแหละเจ้า
มาเลยมาเลยค่ะ เอ๊ มาเลยมาเลยค่ะ หมู่บ้านลูกกวาด
หมู่บ้านกำชอนค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้
ชื่อหมู่บ้านอย่างเหรอ
หมู่บ้านคำ
คำชอน
ที่นี่แต่ก่อนนี้จะมีประชาชนแล้วก็นักบวชจำนวนหนึ่ง ที่อพยพจากสงครามเกาหลีเจ้า มารวมตัวกันที่นี่ แล้วก็มาสร้างบ้านเรือนอยู่ บ้านของเปิ้นเนี่ย มันเนื่องจากมีคนมานักเนาะ แล้วก็ที่นี่เป็นหุบเขาเจ้า เพราะฉะนั้นการสร้างบ้านก็เลยติดๆกัน ก็เป็นสลัมนั่นแหละเจ้า เมินเข้าเมินเข้า สภาพบ้านเรือนเปิ้นก็ชำรุดทรุดโทรมเจ้า ผู้นำหมู่บ้าน คนนี้เก่งเนอะเปิ้นมีไอเดียบรรเจิด ที่จะปรับปรุงหมู่บ้านเนี่ย ครั้งใหญ่เลยเจ้า เปิ้นก็เลย เจิญคนที่มีฝีมือ ตึงจิตรกร ตึงนักเรียนด้วยนะเจ้า นักเรียนนักศึกษา มาช่วยกันตกแต่งหมู่บ้าน โดยใช้สีพาสเทล หรือว่าจะวาดรูปอะไรยังก็ได้ เพื่อตกแต่งหมู่บ้านนี้ด้วยงานศิลปะตามความคิดของตัวเก่านะเจ้าเนาะ ตีไหนว่าง ตึงกำแพง ตึงที่ไหนต่อที่ไหนว่าง หรือต้องการจะทาสี เปิ้นก็เอาไปทาหมดเลยเจ้า นอกจากนี้ก็ให้เจ้าบ้าน ทาสีบ้านของตัวเก่าตามใจ ใครชอบสีอะไรยังก็ตาของตัวเก่าเลยเจ้า เมื่อตึงหมู่บ้านมีสี ที่ตัวเก่าชอบ โห พอมาดูตึงหมดหมู่บ้าน กลายเป็นว่าหมู่บ้านนี้มีสีสันสดใส ตื่นตาตื่นใจอย่างที่หันนี่เลยเจ้า อันนี้ก็เป็นจุดเช็คอินแห่งที่หนึ่งนะเจ้า เป็นรูปปั้นปลา บนระเบียง ซึ่งทำมาจากเศษไม้ แล้วก็มาตกแต่งสีให้มันหลากหลาย แล้วก็สวยงามดีเจ้า
สวยงาม สวยงาม สวยงามขนาดเลยเจ้าฮะเอามามามา
ลูกปลาค่ะ
ปลาปลาปลา
นี่ชุดเจ้าสาวค่ะนั้นชุดเจ้าสาวค่ะ
อ๋อจะจะลองไหม
ไม่ลองค่ะ <laughs> อีกรอบหนึ่งนะคะ อยากเป็นเจ้าสาวจ้ะ
อยากเป็นเจ้าสาว
เตียวไปแหมก็จะหันว่าตั้งซ้ายและก็ตั้งขวาของถนนที่เราเตียวไปเนี่ยเจ้าระหว่างทางเนี่ย ก็ยังมีจุดสวยๆงามๆให้เราได้ถ่ายรูปกันเจ้า อย่างเช่นตั้งขวามือเนี่ยมีตึงรูปแล้วก็มีตึง ศิลปะ ที่มีรูปทรงจับต้องได้ งามเจ้าผสมผสานกัน นักท่องเที่ยวอย่างเฮาก็อดบ่ได้เลยเจ้าที่จะต้องมาถ่ายภาพ เฮาบ่สดใสแต่ว่า สถานที่สดใสเฮาก็พอใจแล้วนะเจ้าเนาะ นอกจากนี้ก็ยังมีร้านค้าต่างๆ ขายตึงของกินของใช้ขนมข้าวต้ม แล้วก็ของที่ระลึก ไว้ให้เฮาได้เลือกซื้อเลือกหา พอแล้วเจ้าแม้แต่ขั้นใดก็ยังเป็นสีที่หลากหลายอย่างที่หัน แต่ขั้นใดสีอย่างอีถ้ามาอยู่บ้านเฮาบ้านเดียวนี่นะ มันน่าจะว่าเฮาเป็นผีบ้านะเจ้าเนาะ แต่ที่นี่ เมื่อมาผสมผสานกันกู้บ้านกู้บ้าน กลายเป็นว่าเป็นความงามเจ้า เป็นความงาม ความงดงามที่ใครๆก็อยากมาดูนะเจ้า
อ้าว พี่สี่ไปแล้ว
หมู่เฮามาแวะถ่ายรูปที่ป้ายชื่อกำชอน ส่วนตั้งหลังที่หันนี้นะเจ้า ก็คือ หมู่บ้านชุมชนแออัดนั่นแหละเจ้า หรือว่าสลัมตะก่อนนั่นน่ะ เปิ้นตั้งอยู่ที่ตีนเขาตีนดอยเนาะ เป็นหุบเหวลงไป
เอาไม่ได้ละ
เพราะฉะนั้นบ้านเฮือนต่างๆ
นี่กล้องอยู่ไหน
ก็เลยปลูกติดๆกันเจ้า แปลงติดๆกัน ก็กลายเป็นสลัมนั่นแหละเจ้า
อันนี้งามเลย จัดงานเจ้า
หมู่บ้านนี้นะเจ้าโด่งดัง เพราะว่าเปิ้นใจเป็นที่ถ่ายทำรายการ The Running Man เจ้า ข้าเจ้าก็บ่เคยดูเนอะลองไปดูนะเจ้าว่ารายการ The Running Man เนี่ยเป็นยังไง นอกจากนี้นะเจ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตสำหรับคนทุกเพศทุกวัยกู้คู่กู้คนเลยนะเจ้าเพราะว่าเตียวแอลเนี่ยม่วนแล้วก็สบายขนาดเจ้า เป็นเมืองที่มีวิวสวยงามอยู่ริมทะเลเหมาะสำหรับการถ่ายภาพเพราะฉะนั้นช่างภาพเนี่ยเปิ้นจะชอบนะเจ้ามืออาชีพทั้งหลายแล้วก็บ่มืออาชีพอย่างข้าเจ้านี่ก็ชอบเหมือนกันเจ้า เนี่ยงามขนาดนะเจ้าเนาะ ที่นี่นะมีความน่าฮักเก๋ไก๋อย่างเอี้ยเจ้า กู้ซอกกู้มุมเนี่ยจะแต่งแต้มไว้ด้วยศิลปะในทุกแง่ทุกมุมเจ้า เดินแอวไปเพลิดเพลินเจริญใจขนาด เพราะว่าตึงหมู่บ้านเนี่ยมีกู้สีเจ้าเนี่ยตึงสีเขียวสีส้มสีน้ำเงินสีฟ้า สีเหลืองสีแดงโอ้ยสะปะสีเจ้า ละลานไปหมด แล้วก็งามนะเจ้า งามตัวน้ำแบบใจว่าแต่งไปเรื่อยเนาะ ข้าเจ้าว่าหมู่บ้านเนี่ยมันเหมือนหมู่บ้านในการ์ตูนมากกว่าจะเป็นบ้านที่คนแต่แต่อาศัยอยู่เนาะ บ้านเกือบตึงหมดเนี่ย จะมีรูปแบบเดียวกันคือเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเจ้า คล้ายๆกับเอาจิ๊กซอว์มาต่อกัน แต่ว่า งามเจ้า เปิ้นว่าในแต่ละปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวมาแอ่วหมู่บ้านแห่งเนี้ย นักกว่าสิบสี่ล้านคน โอ้นักท่องเที่ยวนักกว่าสิบสี่ล้านคน ลองคิดเอาคนเดียวแต่เจ้า ว่าในแต่ละปีเนี่ยจะมีรายได้เข้าประเทศของเปิ้นสักเท่าใดกันเนาะ
อ้าว พี่สี่ไปแล้ว ดำเดี๋ยวปาดแต่งได้ครับ
พอบ้านในเหวนี่แหละเจ้าเป็นบล็อกเป็นบล็อก หลากสีสันงดงามขนาดตึงหลังคาตึงกำแพงโอ้ยตาสี แสบสันดีขนาดนะเจ้าเนาะ
เฮ้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะเพิ่งเฮลงนะ ค่ะ โอเค โอเคจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สาม เฮ้ อ่า
ไป
ตรงจุดนี้ก็เป็นแห่งจุดหนึ่งที่พลาดมาได้นะเจ้าเมื่อมาถึงหมู่บ้านกำชอน เป็นจุด checkpoint เจ้าแต่ว่าต้องเตียวเข้ามาไกลหน่อย ที่หันอยู่ด้านหลังนั่นน่ะ
ด้านหลังคือเจ้าชายน้อย
ก็คือ
ชายน้อย
รูปปั้นเจ้าชายน้อยเจ้า
ชายน้อย
ที่นี่จะมีคนมาเข้าแถวยาวขนาดเพื่อจะมาถ่ายรูปกับเจ้าชายน้อยนี่แหละเจ้า เจ้าชายน้อยนี่ก็โด่งดังตามนวนิยายชื่อดังในเกาหลีเจ้า เพราะฉะนั้นคนก็จะมาเข้าแถวรอถ่ายรูปยาวอย่างอี้เลยล่ะเจ้า ส่วนข้าเจ้าถ่ายไกลๆไม่ได้ถ่ายรูปกู้กับเจ้าชายน้อยที่มีชื่อเสียงและเป็นจุดแลนด์มาร์กนี้สักกำเจ้า
ลูกลูกยืนนี่ค่ะ ลูกลูกมายืนเนี่ยเร็วเร็ว
แงนขึ้นไปก็หันเป็นหัวใจ เหลืองเหลืองแดงแดงแขวนอยู่บนดาดฟ้าเจ้า
อ๋อ อันนี้ก็เป็นพวง กุญแจ หัวใจ ที่เขา
แน่นอนเลยเจ้า พวงกุญแจและรูปหัวใจเนี่ย เป็นอย่างอื่นไปบ่ได้ ต้องเกี่ยวข้องกับความฮัก เหมือนกับที่หันมาตามที่ต่างๆแน่นอนเลยเจ้า และนี่ก็เป็นมุมหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปกันเจ้า เพราะหันตึงบ้านสีพาสเทล แล้วก็หันตึงพวงกุญแจอยู่บนดาดฟ้านั่นแหละเจ้า ลืมบอกไปว่าหมู่บ้านเนี้ยที่ได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านวัฒนธรรมนั้นน่ะ ก็เพราะว่าหมู่บ้านนี้เกิดจากการตั้งรกราก
แก้มรอละ
และย้ายถิ่นฐานของคนเกาหลีที่หนีสงครามมา เหมือนที่อู้ไว้แล้วนะเจ้า แต่ว่าเขาไม่ได้มามือเปล่านะเจ้า เปิ้นได้นำความรู้ด้านหัตถศิลป์ติดตัวมาตัวย แต่งแต้มอย่างที่หัน ที่นี่เจ้า หมู่บ้านสีพาสเทล
ในหมู่บ้าน
แห่งเมืองปูซาน เกาหลีใต้เจ้า